แม่เวลาเด็กโกรธนะ เหมือนอยู่ในสงครามเลยแบบอ้าแต่ว่ารู้ไหมความจริงแล้วอะช่วงที่เขาจะเรียนรู้เรื่องอารมณ์เขาได้ดีที่สุด ก็คือช่วง 2-4 ขวบประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะ Honda ไปได้คุยกับ Head of School คนนึงแล้วเขาสอน Honda มาเกี่ยวกับ SEL หรือว่า Social Emotional Learning ค่ะ step ที่ 1 นะคะ ก็คือ self awareness เพื่อให้เขารู้จักตัวเอง คือพอเขาโกรธเราต้องสอนให้เขารู้จักแล้วว่าอันเนี้ยคืออารมณ์โกรธนะ อันเนี้ยคือกำลังขี้อิจฉาอยู่ เพราะถ้าเกิดเขารู้จักอารมณ์นั้นเข้าใจมันเขาก็จะจัดการกับมันได้ค่ะ 2. Self management คือการสอนลูกค่ะว่าโอเคนี่หนูโกรธนะ แล้วหนูคิดว่าจะทำยังไงดี ไปหายใจเข้าลึกๆไหมไปล้างหน้าไหมจะกอดแม่หน่อยไหม คือก็ให้เครื่องมือเขาเพื่อที่เขาอะจะได้ manage ความรู้สึกตัวเองได้ค่ะ 3. Social awareness ค่ะ คือให้เขาเข้าใจคนอื่น แทนที่จะไปดุแบบเห็นไหมน้องร้องไห้แล้ว ก็คือให้เขาเริ่มสังเกตว่าดูสิน้องรู้สึกยังไง เพราะถ้าเกิดเขาเริ่มสังเกตแล้วก็เข้าใจความรู้สึกคนอื่นเนี่ย มันก็คือจุดเริ่มต้นของ empathy ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือ relationship skill คือสอนให้เขาสื่อสารกัน เช่น อยากได้ใช่ไหมจะไปตีแย่งมาเลยก็ไม่ได้ เราก็ต้องสอนเขาว่าเนี่ยต้องพูดแบบนี้นะ ให้เป็นสคริปต์เลยค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องพูดอะไรประมาณไหน เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อ มันต้องขอประมาณนี้ อีกหน่อยเขาก็จะค่อยๆ ปรับได้ค่ะ แล้วก็อันที่ 5 สุดท้ายค่ะ คือ responsible decision making คือให้เขาตัดสินใจเองอย่างมีสติ โกรธใช่ไหมหนูจะทำยังไง หนูจะเดินออกไปไหมหรือว่าหนูจะอยากอยู่ตรงนี้ให้เขาตัดสินใจอย่างมีสติว่าโอเค นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาจะทำยังไงต่อไปค่ะ คือมันยากมากจริง ๆ ขนาดแม่เองอะยังระเบิดปุ้มเลย แล้วคิดดูเด็กตัวจิ๋วๆอะคือมันยากจริงๆนะ แต่ก็คิดว่าโอเค เราต้องพยายามและสอนลูกเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจมันเป็น skill ที่สำคัญมากในอนาคต ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนและทำอะไรค่ะ